ชาวอุดรเป็นคนขยัน
สวัสดีค่ะมาติดตามการรายงานข่าวทั้งเว็บเพจ OonSon Udon ค่ะปปช.ร่วมกับคณะกรรมการธรรมาภิบาลหอการค้าไทยมอบรางวัลบรรษัทธรรมาภิบาลดีเด่น สำนักงานป้องกันการทุจริตภาครัฐวิสาหกิจและธุรกิจเอกชนสำนักงานปปช.ร่วมกับคณะกรรมการธรรมาภิบาลหอการค้าไทยจัดโครงการรางวัลบรรษัทภิบาลดีเด่นต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีเพื่อเป็นการประกาศเกียรติคุณยกย่องเชิดชูผู้ประกอบการที่ประกอบธุรกิจด้วยหลักธรรมาภิบาลโดยยึดหลักความซื่อสัตย์สุจริตและความโปร่งใสเป็นสำคัญในการประกอบธุรกิจสำหรับในภาคตะวันออกเฉียงเหนือบริษัทที่ได้รับรางวัลประกอบด้วยบริษัทอุดรกระจกรถยนต์จำกัดอุดรธานีบริษัทเทพอรุโนไทยจำกัดหนองคายและบริษัทซาบีนาจำกัดมหาชนยโสธรโดยโครงการบรรษัทภิบาลดีเด่น5ภูมิภาคจัดต่อเนื่องเป็นปีที่ 5 เพื่อรณรงค์และส่งเสริมการดำเนินงานภายใต้หลักธรรมาภิบาลในภาคธุรกิจเอกชนโดยการคัดเลือกสถานประกอบการดีเด่นพิจารณาคะแนนจากข้อมูลที่ได้รับการเปิดเผยผนวกกับความโปร่งใสและการดำเนินธุรกิจด้วยความซื่อสัตย์สุจริตซึ่งปีนี้มีบริษัทที่ได้รับรางวัลทั้งสิ้น 15 บริษัทจาก 5 ภูมิภาคทั่วประเทศ เรากลับมาติดตามการรายงานข่าวทางเว็บเพจ OonSon Udon กันได้ไหมฮอดอุดรเบิง OonSon Udon เด้อสวัสดีค่ะ
ชาวอุดรเป็นคนขยัน